ผมคิดว่าเราเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยเราไม่ได้เลือกว่านามสกุลอะไรเราเลือกจากคนที่มีศักยภาพมีความสามารถและก็มีความพร้อมในการที่จะเป็นคุณอิงเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเชื่อว่าสื่อมวลชนก็ได้เคยประสบกับคุณอิงนะครับการตอบประสบการณ์ความสามารถต่างๆเนี่ยก็สามารถจะตอบเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีนะครับจริงๆคุณอิงไม่ใช่คนใหม่คุณอิงเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพรรคไทยรักไทยเนี่ยตั้งสมัยอายุสัก8 ขวบ 10 ขวบเองนะครับสมัยที่คุณพ่อท่านเนี่ย ได้ตั้งพรรคไทยรักไทยมีการประชุมกับกลุ่มวิชาชีพต่างๆทั้งผู้ใช้แรงงานทั้งชาวนาทั้งกลุ่มชนชั้นกลางในการประชุมทำนโยบายคุณอิงฟังมาโดยตลอดเข้าร่วมโดยตลอดและเป็นคนที่สนใจการเมืองมากที่สุดถ้าหากว่าเคยได้ฟังจากท่านทักษิณได้เคยพูดถึงลูก3 คนเนี่ยก็จะบอกว่าคุณอิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สนใจนะฮะไปหาเสียงในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ตามคุณอิงติดตามไปโดยตลอดผมเชื่อว่าอย่างวันนี้ถ้าพูดถึงการเข้าใจในนโยบายของพรรคไทยรักไทยเนี่ยคุณอิงไม่แพ้ใครนะครับเข้าใจในปรัชญาเพราะเริ่มต้นฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ยิ่งไปเรียนอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์เนี่ยเคยผ่านวิกฤตนะครับที่ชีวิตครอบครัวเนี่ยได้กระเทือนรับผลสะเทือนจากการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถผ่านมาได้อย่างดีนะครับผมเชื่อว่าถ้าพวกเราวันนี้เนี่ย เสนอชื่อคุณอิงขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอิงเป็นคนที่เหมาะสมมากที่สุด